ครับผมสวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับยามมื้อแลงมื้อนี้ กับรุ่งเรือง รุ่งเรืองแฟมิลี่มาแล้วพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเอามื้อนี้ก็ เอาอาหารมาให้เพิ่นนะครับ นี่ครับ อย่างเงี้ยแม่ FC เพิ่น ฝากมา ก็เลยไป ตามหา แนวที่เพิ่นสั่งมานะครับ นี่ครับ มันแจ่วหัวบักใหญ่นี่ ใหม่ๆนะครับ ก็มี กล้วย ครับ กับบักมี่ ครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับแม่ FC ก็ได้ ที่มีน้ำใจ ให้อาหาร มาฝาก มาจากไกลอยู่ครับ เพิ่นบ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามก็ขอขอบบุญขอบคุณ วันนี้ก็จะให้รุ่งเรืองกินก่อนนะครับ แล้วก็สิไปหาบุญมี นะครับ โอ้ย สวยก่อน กินทีละหวีนะครับ โอ้ย น่าสิให้อิ่มมันก็บ่อิ่มแล้วเนาะ อ่ะ อืม ครับ อันคนเฮาก็คือสิว่าโอ้ได้กินลาบงัว ขมๆ นี่ครับ เมนูต่อไป ครับสำหรับมื้อนี้ ก็คอยกินคอยหยังไปเนาะ อาหารก็ ค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ คือยามแม่เพิ่นบอกไว้นั่นล่ะก็สิค่อยมี FC F หยัง